สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูยุวดี ทองคำค่ะ ในวิชาการงานอาชีพค่ะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ในเรื่องงานบ้านนะคะ ในหัวข้อการกวาดบ้านไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการล้างอุปกรณ์นะคะ เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารค่ะ ไหนใครสามารถทำได้แล้วตอนนี้ยกมือขึ้นคะ อ่า เรานะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนนะคะ การล้างนะ แล้วเมื่ออ่าล้างเสร็จแล้วเราจะจัดเก็บยังไงนะคะ แล้วอุปกรณ์นะคะ ในการล้างและทำความสะอาดอะไรนะคะ มีอะไรบ้าง อันแรกนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้นะคะที่ใช้ในการรับประทานอาหารนะคะ ก็ประกอบไปด้วย จาน ชาม แก้วน้ำ ถ้วย ช้อนส้อมนะคะ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เขาเรียกว่าเครื่องใช้ในการรับประทานอาหารค่ะเรามารู้จักกับวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการล้างจานชามถ้วยและช้อนส้อมกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์แรกนะคะ เขาเรียกว่าแผ่นขัดค่ะ มีลักษณะสีเขียวนะคะ ซึ่งเด็กๆรู้จักกันที่เขาเรียกกันว่าสกอตไบรท์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะ ลักษณะสีเหลืองๆแบบนี้เป็นก้อนๆ เขาเรียกว่าฟองน้ำค่ะ ฟองน้ำนะคะต่อไปอันนี้นะคะเป็นผ้าสะอาดนะคะ สีอะไรก็ได้ แต่เป็นผ้าที่สามารถเอามาเช็ดจานชามได้นั่นเองนะคะ เอาเป็นผ้าขนหนูผืนเล็กๆก็ได้ ต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ น้ำยาล้างจานค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าควรจะเป็นยี่ห้อที่มีประสิทธิภาพ สามารถขัดล้างไขมันนะคะ คราบสกปรกแล้วก็เชื้อโรคในจานออกได้นะคะวิธีการเลือกนะคะเด็กๆ ต่อไป ถ้วยนะคะสำหรับเอามาใส่น้ำยาล้างจานนั่นเองค่ะ และก็กะละมังใบใหญ่ค่ะ ซึ่งกะละมังนะคะ จริงๆแล้วควรจะเตรียมไว้สัก สองถึงสาม ใบนั่นเองค่ะ เพื่อเอาไว้รองน้ำนะคะ และก็เอาไว้ทำการพักล้างนั่นเองค่ะ ดูข้อจำกัดตรงนี้แป๊บนึงนะคะเด็กๆ ตรงนี้บอกว่าหลังการใช้งานควรปิดฝาน้ำยาล้างจานให้สนิทเพื่อป้องกันการหกเลอะเทอะค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเทน้ำยาล้างจานใส่ถ้วยเพื่อเตรียมล้างแล้วต้องปิดฝาให้สนิททันทีนะคะ ต่อไปค่ะ ล้างทำความสะอาดแผ่นขัดนะคะ หรือสกอตไบรท์เอง ฟองน้ำ ถ้วยใส่น้ำยาล้างจานและกะละมังแล้วคว่ำให้แห้ง อันนี้ก็คือหลังจากเมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาล้างทำความสะอาดก่อนแล้วก็ไปผึ่งแดดให้แห้งนะคะ ต่อไปค่ะ ผ้าสะอาดที่ใช้เช็ดจานนะคะ ให้นำไปซักให้สะอาดแล้วผึ่งให้แห้ง จึงนำกลับมาใช้ในครั้งต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นผ้าที่เอามาเช็ดจานนะคะ เมื่อใช้แล้วก็ต้องเอาไปซักแล้วก็ไปผึ่งแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ เรามาดูขั้นตอนนะคะ ในการล้างจานชามถ้วยและช้อนกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเมื่อทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ช้อนนะคะ กวาดเศษอาหารออกจากจานชามถ้วยนะคะ ลงถังขยะนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำจานชามถ้วยและช้อนส้อมนะคะ ไปล้างในน้ำสะอาดหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อล้างเอาคราบไขมันหรือคราบเศษอาหารออกก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สาม ผสมน้ำยาล้างจานนะคะ กับน้ำสะอาดในถ้วย กรณีที่มีถ้วยชามมากๆ ให้ผสมน้ำยาล้างจานนะคะ ลงในอ่างล้างหรือกะละมังได้เลยนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าเราจะเห็นได้ที่ว่าล้างปริมาณมากๆ อันนี้เราเห็นได้นะคะ จากที่เราล้างถาดอาหารที่โรงเรียนนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ฟองน้ำนะคะ หรือสกอตไบรท์นะคะ ที่เขาเรียกว่าแผ่นขัด ชุบน้ำยาล้างจานนะคะ ขัดและถูจานชามถ้วยช้อนส้อมนะคะ ทั้งภายในและภายนอกนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะ ล้างจานชามถ้วยนะคะ และช้อนส้อมในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้งนะคะ จนหมดฟอง และก็มันไม่ลื่นนะคะ ผิวเราไปจับดูก่อนนะว่าถ้าผิวมันไม่ลื่นแล้วหรือมันไม่มีคราบมันแล้วนะคะ นั่นคือล้างสะอาดแล้ว หลังจากนั้นขั้นตอนที่หก ก็เอามาผึ่งนะคะ หรือใช้ผ้านะคะ สะอาดที่เราเตรียมไว้เนี่ย เอามาเช็ดจานชามถ้วยนะคะ และช้อนให้แห้งเลยนะคะ อย่างที่เวลามาผึ่งเนี่ย เราสามารถเอามาผึ่งในตะกร้านะคะ ที่มีรูเพื่อให้น้ำไหลผ่านนั่นเองค่ะ แบบนี้ดีมากนะคะ แล้วก็ยกไปตากแดดก็ได้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อล้างแล้วผึ่งแดดแล้ว เก็บจานชามนะคะ เข้าตู้ให้เรียบร้อย หรือวางในตะกร้านะคะ โปร่งๆเนี่ยให้มันมีอากาศระบาย แล้วก็เก็บไว้นะคะ ในสถานที่ที่ไม่มีฝุ่น หรือถ้าไม่มีตู้นะคะ ให้เอาผ้านะคะ มาคลุมไว้เพื่อกันฝุ่นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการล้างแก้วน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งการล้างแก้วน้ำนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะผิวของแก้วนะคะ มีผิวที่ลื่น พอเวลาเราจับให้มันโดนน้ำหรือโดนน้ำยาล้างจานแล้วนะคะ มันจะทำให้เราหลุดมือได้ เรามาดูนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ล้างแก้วน้ำด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้งก่อนนะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับการล้างจานนะ ต่อไปนะคะ ผสมน้ำยาล้างจานนะคะ ลงไปในน้ำสะอาดนะคะ ในถ้วยหรืออ่างล้างจานนะคะ หรือกระมัง ต่อไปค่ะ ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจานนะคะ ถูภายในแก้วและภายนอกและขอบแก้วนะคะ อันนี้เราไม่สามารถใช้สกอตไบรท์ได้นะคะ เราต้องใช้ฟองน้ำเท่านั้น เพราะว่า ถ้าใช้สกอตไบรท์แล้วนะคะ ผิวของสกอตไบรท์นะคะ มันจะมาทำให้ เนื้อของแก้วในผิวของแก้วนะคะ เกิดรอยนะ ไม่สวยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีใช้แค่ฟองน้ำก็พอค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อใช้ฟองน้ำนะคะ ล้างตัวแก้วแล้วเรียบร้อย เราก็นำแก้วนะคะ มาล้างในน้ำสะอาดอีกครั้งนะคะ สองถึงสาม ครั้งเลย จนหมดฟองแล้วก็ผิวของแก้วนั้นไม่ลื่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คว่ำแก้วนะคะ ในที่คว่ำแก้ว หรือนำไปผึ่งจนแห้งนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เก็บแก้วที่แห้งแล้วนะคะ เข้าไปไว้ในตู้หรือตะกร้านะคะ โปร่งแล้วก็ใช้ผ้าขาวสะอาดนั้นคลุมไว้อีกทีนึงค่ะ ประโยชน์ของการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารอย่างถูกวิธี หนึ่ง อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารสะอาดปราศจากเชื้อโรค ทำให้ปลอดภัยเมื่อนำมาใช้งาน สอง ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างทำความสะอาด สาม อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารใช้งานได้นานไม่ชำรุด ไม่แตกหักเสียหาย สำหรับแบบฝึกหัดท้ายชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพนักเรียนนะคะ คู่กับอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารค่ะ คนละหนึ่งรูปนะคะ ส่งในอัลบั้มส่งงานวิทยาศาสตร์ หกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งรูปนะคะ อย่างเช่น อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาด เช่น นักเรียนนะคะ ถ่ายภาพคู่กับขวดน้ำยาล้างจานนะคะ พร้อมกับสกอตไบรท์หรือฟองน้ำประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ